ตอนนี้คุณฟางอยู่ที่ Riverine Place Hotel and Residence นะคะเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ ว่าวันนี้คุณฟางจะมาทำอะไรนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่เคยเห็นสระว่ายน้ำเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตอนนี้หนาวค่ะ ยังไม่อยากลงน้ำ ตอนนี้คุณฟางอยู่ที่ Riverine Place Hotel and Residence นะคะงงเลยสิว่าวันนี้คุณฟางมาทำอะไรที่นี่นะคะ วันนี้มารีวิวที่พักเนาะและบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ ว่าวันนี้คุณฟางจะมาทำอะไรนะคะ มาถึงคอนโดกันที่นี่นะคะ ก็จะมีครัวนะคะ มีเตาไฟฟ้านะคะ ไมโครเวฟ ตู้เย็นนะคะตู้เย็นใหญ่มากๆเลยนะคะ โอ้โห ยี่ห้อเวอร์พูลไม่ได้ยินยี่ห้อนี้มานานแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนอื่นกันบ้างค่ะ พอออกมาจากโซนครัวนะคะ ก็เจอกับโต๊ะกินข้าวนะคะสี่ที่นั่งเนาะตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาทีวีนะคะ โอ้โห ให้ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่บ้านเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ โอ้โห พอเข้ามาห้องนอนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เตียงใหญ่ 6 ฟุตนะคะ แล้วก็นี่มีโคมไฟนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำนะคะสามารถเปิดได้ 2 ทางนะคะ ตรงฝั่งครัวได้นะคะ แล้วก็ฝั่งห้องนอนนะคะ ที่นี่ก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ อันนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย Facility ที่นี่ก็มีเหมือนโรงแรมนะคะสบู่เนาะแชมพูครีมอาบน้ำนะคะ ก็ถือว่าลงตัวจริงๆเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างนอกดีกว่าค่ะ สำหรับ Riverine Place Hotel and Residence ที่คุณฟางจองมาจองผ่าน Agoda คืนหนึ่งไม่ถึง 1,500 นะคะ แต่ไม่รวมอาหารเช้า แต่กระซิบบอกก่อนนะที่นี่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4ด้วยลดถึง 40%นะคะ เหลือเพียงคืน 1,050 บาทนะคะ แต่ถ้าต้องการจองในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4เนี่ยต้องจองล่วงหน้า 7 วันแต่คุณฟางใจร้อนนะสำหรับถ้าเกิดใครกำลังมองหาที่พักนะคะ แถวย่านนทบุรีมาทำธุระแถวนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ Riverine Place Hotel and Residence ค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณฟางขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ Good morning ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คุณฟางมาอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะโอ้มีเรือเมเรือขนส่งสินค้านะคะ ก็ได้ feel ไปอีกแบบเนาะทุกทีก็คือจะถ่ายแบบตรงทะเลนะคะ ตอนเช้าๆที่นี่ก็คือแบบว่าส่วนใหญ่คนมาออกกำลังกายกันนะคะ มาว่ายน้ำเนาะแต่เดี๋ยววันนี้ถ่ายตรงทางเดินให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตรงสระว่ายน้ำกันค่ะ สำหรับเมื่อวานที่คุณฟางบอกเนาะว่าที่พักจะเป็นสไตล์คอนโดนะคะ ก็คือว่า facility ทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนโรงแรมทุกประการนะคะ แต่ที่นี่คุณฟางว่าต้นไม้เยอะดีแบบสายธรรมชาติสายถ่ายรูปนะคะ ต้องชอบอีกแบบแน่ๆเนาะแถมใกล้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย มันก็จะได้อีก feel หนึ่งนะคะ เช้าๆนี้นะคะก็ นะคนก็ไปทำงานกันนะคะ แต่ที่นี่คุณฟางเพิ่งรู้ว่าเขาเหมือนเป็นศูนย์แบบว่ารับดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาค่าบริการเท่าไหร่ แต่ก็ดีนะเพราะเขามีเจ้าหน้าที่แบบคอยดูแลเนาะแบบสำหรับ คุณลูกค้าเนี่ยแบบว่าไม่มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่เนาะก็สามารถมาฝากไว้ที่นี่และเสาร์อาทิตย์ก็มารับท่านกลับไปเนาะอ่ะตรงนั้นเหมือนท่าเรือหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้ตรงนั้นเหมือนจะเป็นโป๊ะท่าเรือหรือเปล่า ใช่ไหมที่เวลาเขาขึ้นเรือ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่เหมือนว่าตอนนี้เขาแบบว่าไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะโอ้อยากรู้จังเลยเวลาเขาไปขึ้นเรือไปขึ้นที่ไหนคะตากล้องรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อะฮะ
หรอ
ไม่เคยใช้เรือเลยตรงนี้
หรอเอ๊ะตรงท่าน้ำนนท์เนาะเออน่าจะใช่นะ
ใช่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 ท่าน้ำนนท์น่าจะมีเรือ
อ่ะ ตรงท่าน้ำนนท์เนาะเออเอาจริงๆนะอยู่นนท์มา 7-8 ปีนะไม่เคยแบบมาได้ feel แบบนี้เลยนะคะ ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นวัดเนาะเป็นชุมชนบ้านเรือนนะเออให้ feel อีกแบบนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงโซนสระว่ายน้ำเนาะโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยนะที่เคยเห็นสระว่ายน้ำเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมาว่ายน้ำบำบัดว่ายน้ำออกกำลังกายกันนะคะแต่ตอนนี้หนาวค่ะยังไม่อยากลงน้ำ สระว่ายน้ำที่นี่แบบกว้างใหญ่จริงๆนะแต่เขาก็จะมีระยะความลึกที่แตกต่างกันเนาะตรงจุดนี้นะคะก็1.40 เมตรนะคะ เอ๊ะแต่ทำไม เหมือนไม่เห็นมีป้ายหรือว่าเมตร40เท่ากันหมดอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่แบบว่า
คุณฟางต้องลงดู
แต่ไม่เอาหนาว
เมตร40มิดหัว
<laughs> คุณฟ้าสูง150นะคะ
ไม่ใช่140
อ๋อขยับมาตรงนี้เมตร60ค่ะ โหบรรยากาศดีเนาะคือว่ายน้ำไปเห็นวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะจะแตกต่างกับ feel ที่เราไปเที่ยวทะเลกัน ที่นี่เขาก็จัดได้แบบเหมือน feel ทะเลเนาะมีเตียงผ้าใบแต่ละจุดนะคะถ้าเกิดใครเบื่อแบบทะเลเนาะไม่อยากไปไกลๆนะคะแวะมาพักผ่อนที่นนทบุรีได้ค่ะ มาพักที่นี่นอกจากจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะยังจะเห็นวิวสะพานพระราม 5 อีกด้วยนะคะเดี๋ยวคุณฟ้าจะไปโซนไหนต่ออย่าลืมติดตามกันนะ มาถึงโซนนี้นะคะก็เป็นโซนลู่วิ่งลู่เดินนะคะแล้วแต่จะสะดวกออกกำลังกายนะคะแต่คุณฟางชอบสวนตามแนวเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเราสดชื่นออกกำลังกายได้เห็นแบบดอกไม้เห็นต้นไม้เนี่ยก็จะแบบว่ามีพลังนะคะเดี๋ยวไปดูโซนนู้นต่อค่ะ ตะก้อคะทราบไหมคะว่านี่ต้นอะไรเอ่ย
บางฮู ไม่ได้เก่งทุกเรื่องไม่ได้ทราบทุกเรื่อง ไม่ใช่ Google เนอะ
แต่สวยอยู่นะสวยอยู่ ใครรู้นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับเด็กเล่นนะคะ ใครหลายคนอาจจะชอบแบบปีนป่ายเนาะอยากสัมผัสธรรมชาติ เดินมาตรงอีกมุมนึงนะคะ มีทรายให้เล่นด้วยอ่ะเด็กๆน่าจะชอบเนาะได้สัมผัสทรายแม้จะไม่ได้ไปทะเลก็ตาม แม้ทรายมันจะหยาบๆหน่อยเนาะไม่เหมือนทรายที่ทะเล ตรงมุมนู้นนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนบาร์เบลไว้ออกกำลังกายนะคะยืดเส้นเนาะ
นี่คือชั้นลอยนะคุณกวางที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย
โอ้จริงเหรอสุดยอดมากๆเลยอ่ะเกือบลืมไปแล้วนะคะเนี่ย ว่าเราขึ้นลิฟต์ชั้น2มาเนาะ
นี่ชั้นสองเขาเอาดินขึ้นมา
โอ้โห สุดยอดสุดยอด ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวอาคารนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีฟิตเนสเนาะ แล้วก็เห็นมีห้องเขาเรียกว่าอะไรนะห้อง therapy อย่างที่คุณฟาร์มบอกตอนต้นนะคะว่าที่นี่เป็นสถานรับดูแลผู้ป่วยนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะหากใครแบบคุณลูกไปทำงานนะคะไม่มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เดี๋ยวคุณฟาร์มจะแปะเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันค่ะ พอเข้ามาในอาคารนะคะก็จะมีห้องฟิตเนสนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาชมกันนะคะ ห้องฟิตเนสที่นี่ก็คือมีอุปกรณ์ลู่วิ่งนะคะปั่นจักรยานนะคะแล้วก็เอ้ยอันเนี้ยเหมือนที่ดาราเขาชอบใช้กันอะที่แบบเขาเอาไว้อะไรนะ รัดข้อเท้าอ่ะแล้วก็แบบลากลากลากอ่ะเคยเห็นใน IG ดาราอยู่โอ้โหถือว่าที่นี่มีเครื่องทันสมัยนะเนี่ย ตอนนี้นะคะพอดีเจอเจ้าหน้าที่เดี๋ยวให้เขาแนะนำนิดนึงนะคะว่าที่นี่เขามีบริการอะไรบ้างนะคะ
อ๋อโอเคค่ะที่นี่ก็จะมีจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุถ้าอย่างห้องนี้ก็จะมีผู้สูงอายุมาเล่นฟิตเนส
อ๋อฟิตเนส
เป็น ถ้าช่วงสถานการณ์โควิดก็จะจำกัดท่านละ1 ชั่วโมง
อ๋อท่านละ1 ชั่วโมง
ชั่วโมงละสองท่านห้ามเกินนี้
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีห้องทำกายภาพอะ
ห้องทำกายภาพด้วย
ใช่ห้องทำกายภาพห้องนี้ก็จะมีอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าสามารถซื้อแพ็กเกจแล้วก็มาทำกายภาพบำบัดที่เราได้
อ๋อเห็นที่ติดหน้าลิฟต์เขียนว่าชั่วโมง300หรือเปล่าคะ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่
อ๋อนั่นไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นจะเป็นกิจกรรม stretching
อ๋อ stretching
กับ aqua exercise จะจัดที่สระว่ายน้ำอะค่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็ทำโดยนักกายภาพเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะคะส่วนจันทร์พุธศุกร์เนี่ยจะเป็นออกกำลังกายด้วยยางยืดแล้วก็มีวันพุธออกกำลังกายด้วยพิลาทิสแล้วก็วันศุกร์เป็นไม้พองอะค่ะ
พิลา
มพิลาทิส
คือลูกบอล
คือลูกบอลไงที่แบบพวกดาราเขาชอบ แอนทองประสมไงที่จำได้เนาะแล้วที่นี่คือผู้สูงอายุนี่มีจำนวนประมาณกี่ท่านคะ
ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ไม่เกิน10ท่านนะ
อ๋อไม่เกิน10ท่านเอ๊ะแล้วที่นี่คือเหมือนว่าผู้สูงอายุเขาแบบพักอาศัยอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่าหรือว่าไปเช้าเย็นกลับเลยอะไรอย่างนี้
พักอยู่ที่นี่เลยค่ะตอนนี้ก็จะมีห้องพักอยู่ชั้น8ตอนนี้ที่เปิดแบบให้เช่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมี Resident ที่มาจากตึกด้านข้างกันก็คือตึกหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ที่เป็น member ของเราก็จะมาใช้บริการ
อ๋อเป็น member หรอโอ้แต่ก็ดูเหมือนแบบเหมือนเป็นทางเลือกอะคือเอาจริงๆนะใจก็รู้จักแต่บ้านพักคนชราเนาะแต่พอมาเห็นแบบเออสถานที่ที่แบบเขาดูแลแบบเป็น resident อย่างเงี้ยรู้สึกแบบเออเปิดโลกมากๆเลยแล้วไม่ทราบว่าสามารถบอกค่าใช้บริการได้ไหมคะ
อ๋อ
แบบค่าดูแลหรืออะไรอย่างนี้
ค่าดูแลเหรอคะ
ค่ะ
มันมีตารางเป็นแพ็กเกจ
อ๋อเป็นแพ็กเกจอ๋อ
เซลล์
อ๋อค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับเซลล์อีกทีเนาะเดี๋ยวคุณฟางแปะเบอร์โทรไว้ให้เผื่อใครสนใจนะคะต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่แนะนำมากเลยนะคะ ค่ะ